ขุดเองนะ
อืม
เนี่ย สมัยเรายังแก้ผ้าเก็บมะพร้าว
<laughs>
ตักปรากฏสี่ทีเต็มลำเนี่ย
อืม
เมื่อก่อนนะ
สมัยก่อน ปรากฏโอ้ยตัวเท่านี้
อืม
ตักสี่ทีลำนี่ทุบไปหมดต้องเททิ้ง
อืม
เอามาย่างก็ทำได้ยากเลย
อืม
ความชุ่มสมัยก่อน สมัยนี้ได้งั้นโหยรวยเละเลย
<laughs> สมัยนี้ปลาซิวยังหายาก
โอ้โห ดูนี่โอ้นี่นะ คือนี่ไปว่าไปห้วยหน้าบ้านนู่น ไปหน้าบ้านไป
ดูเครื่อง เมื่อก่อนเอาไว้สูบน้ำก็อย่างเงี้ย เครื่องสูบน้ำ นี่คุณบอลซื้อกับข้าว
สถานที่สามทำนั่นเลยดูมีแค่นี้
เอาแล้วลำนี้จะลอยน้ำได้เนี่ย
ได้ ร้อยคนหลับ ร้อยคนหลับเลย
คนจะเข้าใจทำนะทำเป็น
500มันน่าไม่แพงนะวันนี้ ทำ2 วันก็แล้วเองเรา
เริ่มเก็บแล้ว พวกไข ดองเรียมบ้าง
เนี่ยดูดิต้องมากดมาแล้ว เรือล่างเนี่ยก็เข้าไปหมด เรือล่างสามลำ อ่อน
อืม
โอ้
เรือตกไปหมดเลย
อ๋ออยู่ด้านล่าง
เนี่ยหัวโยนนี้ โอ้โห มันจะเข้ามาเลยกับล็อกนะ เนี่ยอะไรนี้
อ๋ออยู่ เอาของทับนะ
ถูกต้อง
ติดอะไรทางโน้นเห็น
แล้วอย่างนี้ปลวกมันไม่จะไม่กินเลยเนี่ย
ไม่รู้สิเราไม่ได้ดูด้วย ผมไม่กินมั้ง ก็ยางลองเนี่ย
นานๆเข้าความชื้นลงมันเอาเรื่องนั้นนะ
เอาที่เราเข้าไปกินแล้วหมดเลยกันเนี่ย นี่สามลำ
โอ้สามลำซ้อนอยู่นี่
สี่ลำมั้ง
อืมอืม
สามสี่ลำ สามลำ
สามลำ
เนี่ยลำล่างอะแพงกับเพื่อน ให้20,000ไม่ขาย พวกท้องน้ำจะเอาให้ได้
อืม
ต่อเรือเกี่ยวยาก
ใช้ประโยชน์ อันนี้ก็น่าเก่ามากกันนะเนี่ย
เก่า น่าจะ100 กว่าปีแล้ว
อืมร้อยกว่าปีแล้ว
มันไม่รู้ว่าเรือคือหลังนี้ไม่มีแล้วผมจะพูดว่า เรือลูกนี้ทำมัน อาจารย์พรไว้ดีๆทำมันไว้ดีๆโอ้ ต่อไปราคาเป็นแสน
เมื่อก่อนเราไปทุบมะพร้าวนะเพราะว่าที่นี่มันเป็นท้องร่องนะ
ใช่เนี่ยลองแบบนี้แล้วก็ลอง
มันเป็นร่อง
ลอง
ใส่ปุ๊บไม่ต้องไอ้นี่เลยไง
ใส่เรือใส่เรือทุกออกไป
ไม่ต้องโยน
นี่แหละ ไอ้ช่างมาทำผ้าเก็บไว้
พอต่อยมะพร้าวมาก็โยนใส่ท้องร่องท้องร่องแล้วก็ใส่รถใส่นี่ไปนะ
แล้วก็เอาเรือพายเก็บ
อืม
เอามาโยนขึ้นหน้าหมอน เดี๋ยวนี้โยนขึ้นถนนรถ เอาไปขิดเรือไม่ต้องใช้ คนอย่างนี้ไม่เอาเรือเสียเวลามาแล้วนั่นอ่ะ จะวิ่งก็ใส่จับมะพร้าวใส่ลากวิ่งที่แป๊บเดียวขึ้น
ลาก
โอ้เออ
มันไวกว่ากันเยอะ สมัยก่อนต้องจิกสมัยนี้ไม่จิกโยนน้ำท่วมมาตรง เรือ นี่ซองปืนนี่มันก็ทิ้ง ไม่มีราคาแล้ว
เอาเก็บไปดูของเก่า
มันทิ้งนะวางปิ๊บเดียว
ของคืน
ของปืน
ล็อกมัน ซองปืนซองแปดซองเดียวนะได้นะ ให้เขาหมดแล้วเราไม่เอาไว้
ของลุงเองเหรอฮะ
หมด
แล้วลูกแมวเลยเหรอ
นะ
ลูกแมวไว้บ้างเหรอ
ก็ให้ลูกไว้ แบ่งกันไป ไป ไม่มีอะไรของเราแล้วตัวเราเดี๋ยวว่าทิ้ง
นี่ ไง
ไม่มีอะไรให้ทั้งหมดจริงๆไม่มีอะไร ไหนเจ้านี่เล่น อ้าวของบ้านมาแล้ว
สวัสดีครับ
นี่ค่ะ
เจ้าของบ้าน
โอ้
เจ้าของบ้านตัวจริง
นี่ของบ้านตัวจริง
มาเดินดูเรือครับ ไม่ได้ซื้อมาชม
เพื่อนจะปิ้งนะจำไม่ได้มั้งแต่สมัยเรื่องกำนันรุ่นแรก
มันเล่นงานแต่ง
อ่า
ที่มาไอ้รถอะไรกันแน่เลยช็อปเปอร์
ค่ะ
ครับ
กันนั่น
ก็ที่พุทธปากมาเล่นดนตรีงานแต่งงานอะไรที่ก็มานะแล้วก็พักนี่หลายครั้งแล้ว แล้วก็ส่วนใหญ่ตอนหลัง
มากระดังงาสอง
โดนเลยทางนายกให้ไปพักโน่นด้านนอก
เดือนสอง
เดินสองกระดังงาสอง
เพิ่งมากันเหรอ
มาเมื่อคืนฮะมาเล่นดนตรีบริจาคช่วยเหลือไอ้ของเขาอะไรเขา เมื่อคืนเนี้ย
อะไร
อะไรบาง
ค่ะ อะไรค่ะค่ะ
อยู่ราชบุรีเนี่ยแหละอยู่ที่ราชบุรี
อะไรนะ
อ๋อค่ะที่นู่น
เขาคาง
อะไรเนี่ย
อืม
แล้วกลับเมื่อไหร่
เรียก
เดี๋ยวกลับแล้วครับ อันนี้เดินชม
มาทีสองว่าแล้ว
มาตีสอง
เจ้าหน้าเขามาบอกพ่อเดี๋ยวเพื่อนผมมาไปว่าป่านนี้เพิ่งมาเพื่อนเล่นดนตรีแล้วนี้
อ๋อเห็นตูเขาบอกว่า
หลงทางจนถึงนี่ตีสี่อ่ะ
นะ
ตีสี่
เห็นตูเมื่อเช้าก็พูดว่านะเขาให้ใครมาสามคน
นี่ละ
คนที่เขียนภาพอะไรให้ที่ใส่กรอบนั่นก็มาแล้วก็กลับไปแล้วที่ใส่กรอบไว้มีภาพ
ไปหลงทางนู่น มาเมื่อคืนก็มา
เห็นภาพตั้งแต่ง
วาดอะไร
ด้วย
เทน
ฮะ
คือ คนนักวาด
นานแล้วเนาะ
นานแล้วฮะ
จะเลือกใหม่อีกแล้ว
เลือกใหม่ก็มาใหม่
เออเขาเลือกไปแล้วทีนี้ตลอดชีพแล้วมั้ง
อีก13 ปี เกษียณแล้ว
ก็นี่
เต่าเต่าเต่า มีเต่าด้วย นั่นแหละลอยน้ำอยู่นั่นแหละ
เรา
โอ
เตานาน
้
โผล่หัวหายใจ
เห็นเปล่า
ให้ไงกลางน้ำ
อืมโอ้โห
ตัวนิดเดียว
เตานาเนี่ยเดี๋ยวธรรมชาติ
พวกนั้นไปกันแล้ว
อืม
ไปหมดแล้ว
ยังไม่ไปกระถิ่นด้วยเนี่ย
เดี๋ยวไป
เต่า
ตรงนี้นะ
อะไร
ตรง
ไม่มีไม่ได้เคยได้
นี่ก็ซองอยู่นี่
ไม่มีใครให้ไม่รู้
ก็หายใจ งานนัดเยอะ แล้วเมื่อคืนเปิดไปไหนตัวนั้น
จะกินอะไรกันหรือยังเนี่ย
ไม่เป็นไรครับผมมาตอนตีสองกินข้าวกันมาแล้ว
กินแล้วกี่ดอก
ตีสองแล้วก็หลงมาอีก2 ชั่วโมง
กินในป่านนี้เที่ยงแล้ว
วิ่งหลง
เที่ยง